โหยสนุกมากวันนี้
ไปไหนมาลูก
โอ้แม่ วันเนี้ยนาดาพาหนูไปไหนมาก็ไม่รู้ถามมันดู
ไปไหนมาไป
<laughs> ไปปักธงชัยเองไปอะไรนะบ้านจะโ
อ๋อ
มันจะโปะ
ป
เออเขามีอะไรมั่งอ่ะ
เนี่ยผ้าไหมเนี่ยหนูเอามาฝากแม่เนี่ยหนูกับแอปเนี่ยช่วยกันทอ
ใช่
โอ้โห
สวยไหมแม่ดูสวยไหม
เป็นด้วยทอเป็นด้วย
เนี่ย
แม่ระดับลูกสาวแม่นะจ๊ะ
โอ้โหเก่งมากเลย
กันนะจ๊ะ เฮ้ยนาดา
หืม
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงก็รู้เดี๋ยวจะพาไปแล้วเนี่ย เนี่ยจะถึงแล้ว รู้จักไหมด่านจะโปะอ่ะด่านจะโปะอ่ะ
ที่ไหนนะไม่ค่อยได้รู้จักเลย
ด่านจะโปะปักธงชัยเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เออเนี่ยลองดูดิเฮ้ย ไปลงลง
ครับ
มาขอบคุณค่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือธงครับเขาเรียกว่าธงศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
อืม
ใครที่มาเที่ยวบ้านจะโปะหรือว่าด่านจะโปะของเราจะได้รับธงทุกคนแล้วก็มาปักด้านหลังครับ
เออสาธุ ถึงแล้วนะนี่เราถึงกันแล้ว
ปักธงชัยแล้วนะเนี่ย
นี่
ผ้าไหม
ผ้าไหมสวยมาก
จะมีเอกลักษณ์ในตัวนะครับนี่ครับ
อันนี้ที่คุณลุงบอกใช่ไหมคะว่าออกแดดแล้วจะเงา
เดี๋ยวถามกลุ่มกลุ่มแม่บ้านได้เลยนะครับนี่
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นพื้น อันนี้เป็นผ้ามัดหมี่
อ๋ออันนี้จะเป็นผ้ามัดหมี่ใช่ไหม
ลายนั้นผ้ามัดหมี่อันนี้
อันนี้ผ้ามันมีอ๋อ
อ๋อ
เนี่ยผ้ามัดหมี่ค่ะ
ลายอันนี้ลายพื้น
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อลายแบบนี้เรียกผ้ามันมี
เนี่ยอันนี้ก็ลายมัดหมี่ค่ะ
มัดหมี่อ๋อลายอย่างนี้เขาเรียกว่าลายมัดหมี่
ค่ะเก็บสีไว้อันนี้ก็หมวก
มีหมวก เก๋มาก
หมวกเป็นผ้า
ไหนลองใส่ดิลองใส่
เอออันนี้สวยดิ คือสบู่เป็นสินค้า OTOP ของที่นี่เหมือนกัน
อุ้ยหอม
มะพร้าว
อันนี้ก็จะเป็นเข็มกาดอันนี้คือคือเป็นผ้าหรือว่าทำอะไรอ๋อเป็นผ้าไหมเหมือนกัน
ได้ ค่ะ ผ้าไหมดอกไหม เศษผ้าไหมตัดเสื้อผ้า
เศษผ้าไหม
อันนี้ขนมตาลของโปรดเลยหนูชิมได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ขนมตาลค่ะเนี่ย ได้ค่ะ ทำจากที่หมู่บ้านเราเองเนี่ย
อืมอร่อย
เฮ้ย
ฮะ
ดาดา เนี่ยเรามาถ่ายเซลฟี่กันตรงนี้ดีกว่า
มามาดิมาดิ
โอเค
เราแสดงกันตรงนู้นเถอะ
โอเค
เขาทำอะไรอ่ะ
อ่าเชิญครับ ชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ค่ะ
วาดฟ้อนออนซอนผ้าไหม
อืม
ชีวิตรู้ว่าผ้าไหมของ พาไปเบิ่งพระสมัยทวารวดี อายุ พันกว่าปีเขาเรียกว่า พระ สมัยทวารวดีอายุพันหนึ่งร้อย พันห้าร้อยปี
อืมวัดไหนจ๊ะเนี่ย
เป็น นี่วัดจะโปะครับวัดอัมพวันเท่านี่แหละวัดอัมพวันจะโปะ
อ๋อ
เป็นของเก่าของแก่ที่สุดในหมู่บ้านนี่แหละครับ อายุเพิ่นก็ พันกว่าปี ไปเบิ่งความศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวไปถึงนานแล้วเดี๋ยวจะจะเว่าประวัติเพิ่นให้ฟังว่ามันเป็นมาจังไดอ้าวครับผม
จ้า
ข้างในครับ
อายุเป็นพันปีแล้วเหรอเนี่ย
นี่แหละครับพันปีแล้วครับ เชิญครับ ธูปคนละสามดอกนะครับ ว่าอธิษฐานอธิษฐานเอา ครับเดี๋ยวข้างหน้าก็ เดินไปอีกไม่กี่ก้าวก็จะเจอศาลเจ้าพ่อสุริวงศ์หรือว่าศาลตะปู่
อ๋อนี่นี่นี่
ศาล ศาลศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
นี่ใช่ไหมคะ
ครับนี่แหละเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวบ้าน ถ้ามาถ้ามาที่นี่ ทุกคนก็ต้องมามาไหว้มาไหว้ศาลมาขอพร
ค่ะ
ดูดูเขียนไว้สามร้อยสิบสี่ปี
โอ้โห
ต้นมะขาม
สวัสดีค่ะลุง
นี่คนดูแลศาลครับ
นี่ค่ะ
รับธูป ธูปเราจะเก้าดอกแล้วไปจุดด้านนู้น ไหมแต้มสีเขาเรียกว่าสีธรรมชาติ
อ๋อสีธรรมชาติ
ที่ มันเป็นผ้าไหมที่ชมพู่อารยาเขาใส่ไปเมืองคาน
อืม
ก่อนที่จะออกมาเป็นลายนี้ก็มีการคิดก็เหมือนเราเรียนเรียนศิลปะครับเรียนศิลปะเขาจะมีลายกระหนกแต่อันนี้ก็จะมี มีเขาเรียกว่าลายกระจับออกหน้านำหน้าเป็นอีกส่วนหนึ่งของหมู่บ้านเขาเรียกว่าอีกศูนย์ศูนย์เรียนรู้
อืม ย้อมไหมแต้มส
ย้อมไหมแต้มสี
ี
บ้านนี้เขาพิเศษหน่อยเขาจะเป็นสีธรรมชาติ
อืม พี่นางคะอันนี้มันเหมือนจะเป็นสีชมพูแดงๆนี่มันได้จากอะไรคะสีนี้
ค่ะ ได้จากข้างค่ะ
ข้างข้างคืออะไรคะ
ค่ะ ข้างก็คือเป็นเป็นยางของแมลงชนิดหนึ่งค่ะ ที่มันเกาะตามกิ่งไม้ กิ่งพุทรากิ่งช้ำชาเนี่ย เราก็เทาะออกเอากิ่งไม้ออกค่ะ
อ๋อ อย่างนี้
ค่ะ แล้วก็ไปเคี่ยว เอาน้ำสีมันออกมาย้อมค่ะ
อ๋อ
เราอยากได้ชมพู เราอยากได้แดง เราก็ใช้สีตามสัดส่วนที่เราอยากได้ แล้วก็จะกลับทุกปอยทุกเขตเลยค่ะ เอาบนขึ้นข้างล่างล่างขึ้นบนอย่างเงี้ยแล้วก็บีบ
อันนี้เราก็จะตั้งอยากได้ลายแบบไหน ลายยังไงก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็การมัดหมี่ใส่ดอกใส่อะไรนั่นก็จะเป็นเส้นพุ่งอีกแบบหนึ่งค่ะ
แล้วเราไปไหนต่อเนี่ย
ไปบ้านเก็บเขาเก็บเขาว่าผู้ใหญ่บอกให้ไปบ้านเก็บเขาต่อ
แล้วผู้ใหญ่ไปไหนอะ
แกไปธุระเดี๋ยวเราถามคนแถวนี้เอาว่าไปทางไหน นี่ไงนี่ไง ใครอยู่ไหมนะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะบ้านเก็บเขาไปทางไหนคะ ตรงนี้เหรอคะ หลังนี้เลยอู้ใกล้นิดเดียวโอเคค่ะขอบคุณค่ะ หืม ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูข้องใจหนูขอถามก่อนด้านหน้านี่เขียนว่าเกชเขาเหรอคะหรือว่า
มันเขียนว่าเก็บเขา
เก็บเขา
เขา
มันเหมือนชอช้างอ่ะหนูก็งงมันคืออะไร
เก็บเขานี่คือขั้นตอนสุดท้าย ของไหมยืนก่อนที่จะเอาขึ้นกี่ทอ
ไหน
เก็บเขาก็คือการร้อยเส้นด้ายใส่กับเส้นไหมทีละเส้น คือปกติที่นี่จะทำฟืน สองพัน เส้น เราจะทำหนึ่งหัวจะทำสี่รอบ
ค่ะ
อันนี้ก็คือห้าม ห้ามผิด ห้ามขาด ห้ามเกิน อันนี้ต้องสลับนอกในนอกใน
อือหือ
ห้าม ห้ามผิด
มันยากนะเนี่ย
เนี่ยค่ะ ร้อยทีละเส้น ร้อยไปเรื่อยๆ
วัฒนธรรมผ้าไหมโบราณ ใช้สีแดง <laughs> แล้วเนี่ยคืออะไรคะเนี่ย มา มันก็เก่าแล้วไง
ตั้งด้วยนะ
เป็นไงครบทุกรส
ครบทุกรส กิน
เที่ยวได้ความรู้
ไหว้พระเออ
ใช่ไหว้พระ
ได้ทำได้ทำอะไรนะ
พระบัง
ไออันเนี้ยสกินสีปะสกินธงอ่ะ
สกรีนสี
แล้วก็เย็บ
ธง
เย็บเย็บไหนไหนเอามาไหม เอามาไหมอยู่ไหนโชว์ซิ
เอามานี่ไง
นี่
ของฝาก
นี่ น่ารักกรุบกริบ เป็นไง
ใช่
ปกตินี่อันนี้ขายแปดสิบบาทนะแต่เราได้ฟรี
เพราะว่าเราไปลงมือทำกันเอง
<laughs> ใช่เราไปทำกันเอง แต่นี่รู้สึกพิเศษและเซอร์ไพรส์สุดๆก็คือ น้ำพริกปลาทู
คือนั่งซดอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เอออันเนี้ยนั่งซดน้ำน้ำพริกปลาทูอย่างเดียวคือมันอร่อยมาก